สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ five minutes to know นะคะ เราจะมาเป็นกูรูน้ำมันหอมระเหยกันนะคะ รู้เทคนิคข้อมูลที่มา แล้วก็รู้วิธีการใช้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ภายใน ห้า นาทีค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้กัน เดี๋ยวขออนุญาต share screen นะคะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์อะไรดีคะแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ Serenity Essential Oil Blend นะคะ ผลิตภัณฑ์ Serenity ถือว่าเป็นกลุ่มน้ำมัน Blend Oil ที่มีประสิทธิภาพมากๆนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆของผู้บริโภคทั่วโลกของ doTERRA เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีคุณสมบัติอะไร ชื่อบอกอยู่แล้ว Serenity แปลว่าเข้าสู่ความสงบ เข้าสู่ความผ่อนคลายนะคะ และที่สำคัญค่ะ เน้นไปในเรื่องของการที่ช่วยให้เราพักผ่อนได้เต็มอิ่มโดยเฉพาะเวลาที่เราเนี่ยกระจายกลิ่นในห้องนอนนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าการนอนหลับเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เกี่ยวข้องกับร่างกายโดยเฉพาะเลย เราเรียนตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะว่าการนอนหลับเมื่อเรานอนหลับได้ดีเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เวลาเรานอนหลับ แล้วก็ยังบวกว่ามันก็จะทำให้ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายนะคะทำงานได้อย่าง balance มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะการนอนหลับมีประโยชน์มากๆกับสุขภาพของร่างกายของเรานะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าแล้วผลิตภัณฑ์ Serenity เนี่ยค่ะ มันเราพูดว่าเกี่ยวข้องกับการนอนหลับช่วยโปรโมทการนอนหลับที่ดี แต่มันจะโปรโมทได้ยังไง แล้วก็มันมีงานวิจัยยืนยันหรือเปล่านะคะ ว่ามันช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้จริงนะคะ มาเลยค่ะนักวิทยาศาสตร์ของ doTERRA นะคะ ได้ทำการวิจัยสูตรน้ำมัน blend oil ของ Serenity นี่แหละค่ะ แต่เนี้ยเขาทำกับ Serenity ที่เป็นแคปซูลที่เขาใช้รับประทานเข้าไป แต่สูตร blend เนี่ยเป็นสูตรเดียวกันกับน้ำมันหอมระเหยที่เราใช้งานกระจายกลิ่นนะคะ ทีนี้เขาทำการวิจัยกับอาสาสมัครทั้งหมดเนี่ย หกสิบสอง คน ที่มีปัญหาในการนอนหลับด้วยค่ะ ทำต่อเนื่องเลยประมาณเดือนครึ่ง หก สัปดาห์ โดยที่สัปดาห์แรกเนี่ยเขาก็ให้นอนตามปกติไม่ได้ใช้อะไรนะคะ พอสัปดาห์ที่สอง สามเนี่ยเริ่มทำการทดสอบแบบแบ่งกลุ่มนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ให้รับประทานผลิตภัณฑ์น้ำมันผลิตภัณฑ์ Serenity Complex Soft Gel นะคะ ซึ่งเป็นสูตร Blend Oil แล้วก็ใส่เป็น Soft Gel นี่แหละค่ะ ทานเข้าไป กลุ่มที่กลุ่มที่หนึ่งนะคะ เขาก็แบ่งกลุ่ม แล้วก็รับประทานเนี่ยจำนวน สอง เม็ดก่อนนอนเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ อันนี้เรื่อยๆทานไป พอสัปดาห์ที่สี่นะคะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรเหมือนกัน ก็คือเว้นวรรคด้วยนะคะ พอสัปดาห์ที่ห้าที่หกเนี่ยทำการทดสอบให้กินเหมือนเดิมค่ะ แต่ใช้ผลิตภัณฑ์ตรงกันข้ามเลย ก็คือผลิตภัณฑ์ที่กระตุ้นไม่ให้เรานอนหลับนะคะ ปรากฏว่า หก สัปดาห์ผ่านไปค่ะ เราก็ค้นพบค่ะว่าสัปดาห์ที่สอง สามเนี่ยกลุ่มผู้ทดสอบเนี่ยที่ได้รับประทานน้ำมัน Serenity Complex Soft Gel นะคะ มีคุณภาพของการนอนหลับเนี่ยที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ไม่ต้องขอโทษนะคะ เขาไม่ได้แบ่งแบ่งกลุ่มนะคะ หกสิบสอง คนเนี่ยเราเขาทำการทดสอบแบบเดียวกันเลย สัปดาห์แรกไม่ได้ใช้อะไร สัปดาห์ที่สอง สาม ก็คืออ่ารับประทาน สัปดาห์ที่สี่ก็ไม่ได้ใช้อะไร สัปดาห์ที่ห้าก็คือทดสอบแบบใช้ผลิตภัณฑ์ตรงข้ามนะคะ สรุปได้ว่าเมื่อในระยะเวลาที่เขารับประทาน Serenity Complex Soft Gel นี่แหละค่ะ ผู้ร่วมทดสอบเนี่ยมีการนอนที่ดีขึ้น สามารถหลับลึกได้อย่างดีขึ้น การหลับเนี่ยหลับแบบเรียกว่า quality sleep มีคุณภาพของการนอนหลับที่ดีขึ้น ก็คือหลับลึก หลับต่อเนื่อง ไม่กระตุก ไม่มีการเอ่อตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นในช่วงค่ำคืนนะคะ แล้วก็สดใสมากเมื่อเวลาตื่นนอน แล้วก็กระปรี้กระเปร่า แล้วก็ไม่งัวเงียด้วยค่ะหลังจากที่ตื่นนอน อันนี้เป็นงานศึกษาวิจัยค้นคว้าที่เขาพบว่ามันมีนัยสำคัญกับช่วงเวลาที่รับประทานผลิตภัณฑ์ Serenity Complex Soft Gel นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ เป็นไงคะ มันช่วยได้จริงในเรื่องของการนอนหลับ แต่เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าสำหรับในประเทศไทยนะคะ เรามี Serenity สิบห้า มิลลิลิตร ซึ่งใช้ได้เหมือนกัน แล้วเราก็ขึ้นทะเบียนเป็น Consumer Product สามารถที่จะใช้ได้ในการกระจายกลิ่นในห้องนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเข้าห้องนอนเราก็สามารถใช้เครื่องพ่นอโรมาแบบ Diffuser ของ doTERRA นี่แหละค่ะ แล้วก็ผสม Serenity เข้าไปนะคะ ทีนี้ผลิตภัณฑ์ Serenity เนี่ยมีคุณสมบัตินะคะ มีน้ำมันหอมระเหยเนี่ยทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่ ylangylang Whole Wood Marjoram lavender Hawaiian sandalwood vetiver cedarwood Roman Roman chamomile แล้วก็ vanilla absolute นะคะ จะเห็นได้ว่ามีกลิ่นทั้งกลิ่นดอกไม้ที่จะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลาย แล้วก็กลิ่นของไม้ vetiver กับ cedarwood แล้วก็ Hawaiian sandalwood นะคะทำให้อารมณ์ของเรารู้สึกมั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความหวานนิดๆนะคะ ให้ความโรแมนติก ให้การหลับกลางคืนเนี่ยเป็นการหลับที่หวานมากนะคะฝันหวานเลยนะคะกับ Vanilla Absolute ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือส่วนประกอบแล้วก็ประสิทธิภาพของ Serenity ค่ะ แน่นอนนึกถึง Serenity นะคะ ก็นึกถึงการผ่อนคลายขั้นสุดเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะใช้ Serenity เราชอบนะคะ อย่าลืมแชร์ออยค่ะ เพราะว่าการที่เราแบ่งปันน้ำมันหอมระเหยเท่ากับการ double ความสุขให้ตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ five minutes to know ในรอบหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ